/2564 นะคะ เป็น มติประชุมเวียน ในวันที่ 27 นะคะลงวันที่ 27 มิถุนายน 64 นะคะ ซึ่งคำสั่งนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่
ก็แจ้งว่าเลขาหลังจากนี้ก็ได้ นะครับ วันนี้
ถ้า ต้องการแก้
แล้วก็ตามด้วยโคลอมเบียแล้วก็รัสเซียครับ ต่อครับ ถ้าเกิดเป็นของกับทางมาเลเซียได้เร็ววันนี้ครับต่อครับ ครับของจำนวนการป่วยรายวันของมาเลเซียนะครับอยู่ที่ 5,000 ซึ่งเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดจำนวนการป่วย มากขึ้นถึงระดับหนึ่งเราจะเริ่มเห็นกลุ่มไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อไปยังโรงงานเหล่านั้นต่อเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์มัน
เสนอเรื่องนี้ไหม เรื่องอะไรเตียงอะไรที่เอามาให้เนี่ย เตียงผู้ป่วย
รอคุณหมอกมลค่ะ
มาตรการนะครับต่อเนื่องอย่างน้อย 30 วันนะครับ มาตรการต่างๆนะครับ ก็ให้มีการประเมินทุก 15 วันนะครับ จำนวน50%ของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
นะครับสำหรับจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็มีนราธิวาสปัตตานียะลา และสงขลานะครับวันนี้โมงก่อนการเดินทาง หรือมีเอกสารรับรองโดยโรงพยาบาล ได้รับวัคซีนชนิดซีโนแวคครบสอง
แคมป์ที่กรุงเทพ และปริมณฑลเนี่ย ผลงานก็จะดูในข่าว
สาธารณูปการ การสื่อสารโทรคมนาคม การก่อสร้าง การซ่อมบำรุงต่างๆ และพนักงานนะครับ นายจ้าง บริษัท หัวหน้าหน่วยงานของรัฐและสถานีเพื่อแสดงต่อ
ควบคุมป้องกันและแพร่ระป้องกันการแพร่ระบาดในเขตชุมชนก็เพิ่มความเข้มงวดเข้าไปนะครับ รวมทั้ง เรื่องการ
ครับขอบคุณครับ
นะครับกับเรียนศูนย์แล้วก็ใช้บังคับใน เมื่อคืนวันเสาร์แล้วก็ใช้บังคับท่านนายอำเภอต้องมีคนออกใบ เอกสารรับรองความจำเป็นให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นการบริหารภายในของท่านนายอำเภอ
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ